อุรยานะครับจะแนะนำนะครับด้วยประสบการณ์นะครับที่แนะนำให้สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ 1 เราต้องมีบ่อต้องมีระบบน้ำนะครับถ่ายน้ำที่ดีนะครับมีการไหลเวียนการถ่ายน้ำที่ดีแล้วก็ง่าย
มาดูกันครับบ่อเลี้ยงปูนานะในชุดทดลองนะครับมีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยถูกพัฒนานะครับติดตั้งนะนี่เป็นชุดระบบท่อถ่ายน้ำทิ้งนะครับสวมแค่ตึงมือเท่านั้นนะแล้วยังมีชุดติดตั้งชุดตะแกรงนะครับกันลูกปูนะครับเวลาถ่ายน้ำไม่ต้องกลัวลูกปูนะครับจะหลุดออกไปด้วยนะครับติดตั้งง่ายๆน้ำหนักเบานะครับนี่วิธีการใช้งานเห็นไหมเราเปิดน้ำเข้าไปนะครับติดตั้งนะครับระบบสปริงเกอร์นี่สร้างผลเตรียมเพื่อกระตุ้นนะครับให้ปูนาผสมพันธุ์ได้นี่นะครับเห็นไหมแล้วยังนะครับติดตั้งนะครับเมื่อถอดออกนะมันก็จะเป็นระบบน้ำล้นใช้สำหรับอนุบาลลูกปูนาอันนี้ซึ่งสำคัญมากนะจะช่วยให้ลูกปูนานะครับไม่บอบช้ำนะครับขณะที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเห็นไหมครับติดตั้งระบบน้ำถ่ายน้ำง่ายๆนะครับในชุดทดลองถูกพัฒนาโดยจากประสบการณ์นะครับของอุรยาโดยเฉพาะเลยนะครับ
2นะครับก็ต้องมีบ้านบ้านคือถึงมีที่อยู่ที่หลบที่ซ่อนให้กับปูนาปูนาเนี่ยเขาก็จะต้องมีรูใต้น้ำนะครับไว้สำหรับจับคู่ผสมพันธุ์เมื่อผสมพันธุ์แล้วนะครับเขาจะมีรูเหนือน้ำนะครับเป็นรูแห้งนะครับสำหรับฟักตัววางไข่แล้วก็ฟักตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมี
กระเบื้องนะครับถูกออกแบบดีไซน์มานะครับให้ขนาดที่มันเหมาะสมนะนำมาใส่ในชุดทดลองอย่างนี้นะครับเพื่อสร้างรูเทียมรูใต้น้ำเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วปูนะครับก็จะจับคู่ผสมพันธุ์กันนะแล้วก็อยู่ในรูใต้น้ำนะครับวางอย่าให้ขวางทิศทางน้ำจะได้ถ่ายน้ำทิ้งง่ายๆนะครับและเติมน้ำนะแค่สูงหลังกระเบื้องก็พอแล้วนะครับ
มีบ่อมีบ้านนะ
บ้านปูนาอุริยานะครับได้คิดแล้วก็พัฒนานะครับทำเป็นชุดคอนโดปูนาแบบนี้นะครับติดตั้งวางไว้หลังกระเบื้องนะครับให้สูงเหนือน้ำแบบนี้นะ หลังจากปูนะครับที่ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับประมาณ30วันนะครับเขาจะขึ้นไปบนคอนโดนะครับเพื่อขับไข่ นะช่วงนี้นะครับนะอย่าให้ไปกระทบกระเทือนกับแม่ปูท้องนะครับเขาจะสลัดไข่ทิ้งได้ง่ายๆวิธีการตรวจเช็คนะครับเราก็ยกกระบอกขึ้นมาดูกันได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ
มีบ่อมีบ้านนะครับและสิ่งสำคัญก็คือต้องมี3ก็คือต้องมีอาหารนี่นะครับเราก็จะใช้เป็นพวกอาหารเม็ดเป็นพืชน้ำก็ได้หรือว่าอาหารสดของสดเนี่ยนะครับเราให้กินอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับพืชน้ำผักน้ำนะครับเรามีการให้หมุนเวียนกันไปผลไม้นะครับให้เวียนกันไปอาทิตย์ละครั้งนะครับส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นอาหารเม็ดพื้นบ้านนะครับราคาถูกๆนะครับ
ในชุดทดลองนะครับเรายังให้อาหารปูนาไปด้วยนะครับเป็นอาหารเม็ดนะเม็ดปลาดุกนะครับขนาดเม็ดเล็กขนาดนี้นะถ้าให้แล้วหมดแล้วนะครับก็ซื้อได้ตามขนาดตามเม็ดแบบนี้เลยนะกระเบื้องปูนาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ห่อแพ็คซีลไปให้อย่างดีนะครับพร้อมที่จะขนส่งนะครับไปยังเพื่อนๆนะครับชุดคอนโดปูนาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับถูกจัดวางถูกแพ็คนะครับนี่อย่างดีนะเพื่อการกระแทกต่างๆนะครับส่งไปในชุดทดลองนะครับให้เพื่อนๆ อาหารปูนานะครับท่านใดที่เลี้ยงสำเร็จแล้วนะครับจนกระทั่งแม่ปูท้องแม่ปูสลัดลูกนะเราก็จะมีชุดอาหารแบบนี้นะครับไปให้ด้วยนะครับ1ชุดนะพร้อมชุดอนุบาลนะครับเป็นผ้ามุ้งผ้าสแลนนะครับนี่พับไปในชุดเลยเตรียมไว้ให้แบบเสร็จนะถ้าเลี้ยงสำเร็จนะครับก็จะได้ลูกแล้วก็อนุบาลกันเลย ไปกันครับนะหลังจากนั้นนะเราก็ไปหาพืชน้ำนะเรามีพืชน้ำนะครับที่เลี้ยงไว้อยู่ในบ่อนะครับนี่สะอาดสะอาดนะเอาไปใช้ได้เลยนะครับเอาไปให้ปูกินแล้วก็ไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับให้ไปเลยนะครับฟรีๆนะ ใบมะพร้าวนะครับเราไปเลือกใบนะครับที่มันเหมาะสมนะครับกับขนาดชุดทดลองนี่เลือกมาแล้วนะครับได้ขนาดใบได้ขนาดไซส์ที่ต้องการนะครับก็นำมาตัดเล็มก้านนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับเอาไปใส่ในชุดทดลองนะครับแถมไปให้ด้วยนะครับ
การเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับปูนะครับเราต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำให้กับปูถ้าเรามีการวางแผนนะครับเป็นบ่อใหญ่ๆนะครับที่เราเป็นบ่อใหญ่ตั้งแต่2 คูณ 3ขึ้นไปหรือว่า1เมตรขึ้นไปนะครับบ่อที่ใหญ่นะครับให้คำนึงถึงเรื่องของการถ่ายน้ำที่ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าระบบถ่ายน้ำไม่ดีนะครับน้ำก็จะเน่าแล้วก็จะเสียพอนานไปนะครับเราก็จะขี้เกียจถ่ายพอเราขี้เกียจถ่ายปั๊บปูก็จะมีผลกระทบนะครับปูตายบ้างอะไรบ้างไม่ลอกคราบไม่ผสมพันธุ์อันนี้คือปัญหาที่เกิดจากน้ำปัญหาเหล่านี้นะครับจะหมดไปนะครับสำหรับมือใหม่นะระยะจะแนะนำนะครับชุดสำเร็จชุดทดลองเลี้ยงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับเราจะเป็นพี่เลี้ยงให้แล้วก็สอนผ่านอุปกรณ์ชุดนี้เลยนะครับ
หลังจากติดตั้งบ่อไปแล้วนะครับถึงขั้นตอนนี้นะเราก็จะนำปูนะครับลงไปปล่อยในบ่อชุดทดลองได้เลยนะครับนี่พ่อแม่พันธุ์นะครับที่ให้ไปนะครับจำนวนนะครับ6คู่หรือเท่ากับ12ตัวอาจจะมีบาดเจ็บระหว่างเดินทางบ้างนะครับเราก็ให้ไปหรือถ้ารอดนะครับเราก็ให้ไปเลยนะชุดนี้นะ หลังจากนั้นนะครับเราควรจะนำกล่องนะครับมาแช่น้ำแบบนี้ก่อนนะให้ปูนะครับมีการปรับสภาพก่อนนะครับควรจะแช่ไว้ทิ้งไว้นะครับประมาณ 5-10 นาทีนะช่วงระหว่างนี้นะครับเราก็ดูปฏิกิริยาของปูนะครับเห็นไหมกล่องน้ำนะครับมีที่มีรูเจาะไว้เนี่ยนะครับมันจะค่อยๆซึมลงไปนะครับน้ำซึมเข้าไปเนี่ยจนท่วมกล่องแบบนี้นะครับนี่หลังนั้นทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มแกะปูนะครับปล่อยลงไปได้เลยเห็นไหมเราก็จะเห็นนะว่าปูนะครับมันจะมีอาการนะครับสดชื่นสดชื่นนะครับแบบนี้นี่เห็นไหมครับ ปล่อยลงไปเลยนะครับแกะลงไปเลยนะครับนี่เช็คสภาพตัวปูเห็นไหมนี่เจ้าตัวผู้แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับสวยนะครับตัวใหญ่ขนาดไซส์ที่ให้ไปเห็นไหมเอาแกะแล้วครับแล้วก็ปล่อยปูลงไปปล่อยปูลงไปนะครับแบบนี้ระหว่างนี้นะครับวันแรกเนี่ยควรจะเตรียมอาหารสดนะครับให้กินได้ทานเลย หลังจากนี้นะครับเราก็เปิดน้ำสปริงเกอร์นะครับให้กับปูนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศให้สดชื่นสดชื่นนำพืชน้ำนำอาหารสดนะครับมาใส่ให้นะครับปูนะครับระหว่างนี้เลยนะครับให้เขากินนะครับเพื่อลดอาการเครียดของปูนานะครับ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่ศึกษานะครับดูการเลี้ยงนะครับผ่านชุดสนใจชุดทดลองเลี้ยงนะครับที่เราสอนผ่านอุปกรณ์ชุดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาอยากจะทดลองเลี้ยงนะครับอยากจะมีประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงนะครับลงทุนน้อยๆนะครับทดลองเลี้ยงน้อยๆนะครับ สั่งชุดนี้ไปเลยนะครับชุดนี้นะเราก็สอนกันให้นะครับตลอดเส้นทางของการเลี้ยงเลยนะครับอยากเลี้ยงปูนาอยากมีอาชีพกดติดตามอุไรยาไว้นะครับ แค่นั้น